ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ความจริงของขันธ์ทั้งห้า ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรม ฉบับตถาคตหน้า 161 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่ 17 หน้าที่ 36 ข้อที่ 61 ภิกขุทั้งหลาย เราได้เที่ยวแสวงหาแล้วซึ่งรสอร่อยของรูป เราได้พบรสอร่อยของรูปนั้นแล้ว รสอร่อยของรูปมีประมาณเท่าใด เราเห็นมันแล้วเป็นอย่างดีด้วยปัญญาของเรา มีประมาณเท่านั้น ภิกขุทั้งหลาย เราได้เที่ยวแสวงหาให้พบโทษของรูป เราได้พบโทษของรูปแล้ว โทษของรูปมีประมาณเท่าใด เราเห็นมันแล้วเป็นอย่างดี ด้วยปัญญาของเราเท่านั้น ภิกขุทั้งหลาย เราได้เที่ยวแสวงหาแล้ว ซึ่งอุบายเป็นเครื่องออกจากรูป เราได้พบอุบายเครื่องออกจากรูปนั้นแล้ว อุบายเครื่องออกจากรูปมีประมาณเท่าใด เราเห็นมันแล้วเป็นอย่างดี ด้วยปัญญาของเราเท่านั้น ในกรณีของเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ ก็ทรงตรัสไว้อย่างเดียวกัน